เอมมี่ อมลวรรณ ช้ำใจฝากถึงอดีตเพื่อน พร้อมขอความเป็นธรรมกับตู่ นันทิดาทำไรไว้ถึงเวลาเอาคืน กรณีที่นายชนสวัสดิ์อัศวเหม นักธุรกิจชื่อดัง และอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ถูกนำตัว ส่งรักษาที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลบุรีรัมย์อย่างเร่งด่วนเมื่อช่วงบ่ายวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา ด้วยภาวะฮีทสโตรกหรือโรคลม แดด ขณะซ้อมแข่งรถยนต์ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ โดย เอ ชนสวัสดิ์ เสียชีวิตเมื่อกลาง ดึกที่ผ่านมา เวลา ศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งห้า นิ้วที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ล่าสุดทาง เอมมี่ อมลวรรณ เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กก่อนอื่น ขอแสดงความเสียใจและสุดอาลัย พี่ใหญ่ด้วยนะคะ ชีวิตเราแย่ ชีวิตเราตกต่ำ เราต้องอับอาย เราหมดตัว เราเสียชื่อเสียง เราต้องใส่ข้อเท้าเอ็มเพราะเธอทำไรกับเอมมี่ไว้ ถึงเวลาที่เอมมี่ต้องเอาคืน มาก่อนที่เอมมี่ทำอะไรเธอไม่ได้ เพราะเธอบอกว่าเธอเป็นหลานสาว นามสกุล อัศวเหม แต่ที่เธอไม่ใช้นามสกุลเพราะกลัวไม่ปลอดภัยทั้งจะอุ้ม พูดจนทำให้ผู้หญิงตัวคนเดียวไม่มีที่พึ่ง โดนฟ้อง แม้แต่เงินกินข้าว เงินค่าโรงพยาบาลก็ไม่มีจ่าย ใส่เอ็มมาหนึ่งปี ยังโชคดีที่ยังได้เล่นละครอยู่บ้าง แต่ก็ใส่เอ็มเข้าฉากด้วยทุกเรื่องใส่ออกทุกรายการ เธอเอาเงินเราสี่ล้าน แต่สุดท้ายให้ทุกคนฟ้องเอ็มมอและตัวเธอก็เป็นหนึ่งในคนที่ฟ้องทั้งๆที่เอาเงินเราไปสี่ล้าน เธอทำเพื่ออยากให้เราติดคุก เธอจะได้ไม่ต้องจ่ายเงิน เราได้โปรดแม่นันทิดาให้ความเป็นธรรมกับเอมมี่ด้วยค่ะ